โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมโค้ชเจ วันนี้เรามาวางแผนนะครับ วางแผนการเทรดนะครับ คู่เงินออสเตรเลีย USD แล้วก็สกุลเงินต่างๆนะครับ ที่จะใช้ในการเทรดประจำวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เป็นวันในวันจันทร์เนี่ย ผมบอกว่ามันไม่ค่อยมีปัจจัยข่าวอะไรที่จะส่งผลต่อกราฟเท่าไหร่นะครับ ก็จะวางแผนในการเทรดเนี่ย แล้วก็อิงตามแนวโน้มหลักนะครับ เป็นหลักนะครับ โดยในส่วนของคู่เงินต่างๆ เมื่อเทียบกับดัชนี Dollar Index แล้วก็ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะวางแผนการเทรดนะครับ โดยเน้นไปที่การย่อ buy นะครับ อาจจะใช้ราคา Fibo 50 นะครับในการ follow ตามแนวโน้มนะครับ ในส่วนของคู่เงินแรกนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ก็จะเป็น ฝั่งของ AUD USD นะครับ คู่เงินนี้เราก็จะมา set up แผนการเทรดกันในช่วงเช้านะครับ เบื้องต้นตารางข่าวกันก่อนนะครับ ตารางข่าวที่ส่งผลกระทบต่อกราฟในวันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของบ่ายโมงนะครับ EUR นะครับยอดคำสั่งซื้อสินค้านะครับจากโรงงานของเยอรมนี แล้วก็บ่าย2โมง30 นาทีนะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการ ก่อสร้างนะครับ PMI นะครับสำหรับ IHS นะครับ Markit แล้วก็ตัว ปอนด์นะครับค่าเงินปอนด์เนี่ยจะมีปัจจัยข่าวที่ส่งผลต่อกราฟค่อนข้างมากนะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการก่อสร้างนะครับแล้ว PMI นะครับช่วงเวลาประมาณบ่าย3โมง30 นาทีนะครับบ่าย3โมงครึ่งนั่นเองนะฮะหลักๆวันนี้นะครับจะมีปัจจัยข่าวที่ส่งผลต่อกราฟก็จะมี นะครับ EUR แล้วก็ GBP หมายความว่าไฮไลท์สำคัญวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ช่วงบ่ายโมงบ่าย2เป็นต้นนะครับส่วนค่าเงิน อื่นๆ รวมทั้งทองคำเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่สาเหตุก็คือเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะครับวันแรงงานนั่นเองนะครับหลักๆสกุลเงินต่างๆ นอกจากนี้ก็อาจจะไม่ค่อยวิ่ง เพราะนั้นนะครับสกุลเงินที่เราจะใช้ในการเทรดก็จะมีช่วงเช้าออสเตรเลีย แล้วก็ EUR แล้วก็ GBP นะครับช่วงบ่ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น trade setup ของเรานะครับในวันนี้ โดยมาดูที่นะครับ สกุลเงินนะครับในตะกร้าค่าเงินนะครับ ก็จะเห็นว่า ในฝ้าของตัวตะกร้าค่าเงินตอนนี้นะครับสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางก็จะเป็นในส่วนของปอนด์เองนะครับปอนด์อังกฤษนะครับแล้วก็สกุลเงินที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดในตารางก็จะเป็นในฝ้าของตัวออสเตรเลียนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่อนค่ามากขนาดนั้นนะ ก็ยังคง sideway down ลงมาแค่นั้นเองนะครับส่วนกราฟราคายังคงอยู่ในแนวโน้ม uptrend ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะเปลี่ยนแนวโน้มแต่อย่างใดนะครับเป็นช่วงของการพักตัวตามกรอบแค่นั้นเองนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมให้ buy limit ไปแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนะครับมีใครจำได้ไหม Buy limit ไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะฮะที่บริเวณราคา 0.74000 แล้วก็ 0.74200 นะครับ take กำไรที่บริเวณราคา 0.76 นะฮะแล้วก็ SL ที่บริเวณราคา 0.73800 นะครับมีใครยังไม่ได้วางไม้ไหมฮะ จำได้ไหมเมื่อวาน วางไม้กันก่อนนะครับ AUD USD buy นะฮะ 0.74200 นะครับแล้วก็ 0.74000 นะ 2 ไม้นะครับ โอเค นะครับแล้วก็จะวางโซนเทรดตามนี้เลยนะครับในส่วนของ AUD USD นะครับจะใช้ในการเทรดตาม follow แนวโน้มหลักนะครับก็คือการ follow buy นั่นเอง นะครับโดยตำแหน่งที่เราจะเปิดไม้ buy วันนี้จะอยู่ที่บริเวณราคา ทองวันนี้เล่นไหมก็ต้องดูจังหวะครับนะต้องดูจังหวะ มันอาจจะไม่วิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดของอเมริกาด้วยนะครับวันแรงงานนั่นเองนะฮะก็จะโฟกัสไปที่สกุลเงินที่น่าจะวิ่งนะครับก็คือตัวปอนด์อังกฤษแล้วก็ตัว EUR USD นะฮะ ตัว EUR USD กับปอนด์อังกฤษ USD นะครับ AUD USD เนี่ยนะครับ follow buy วางไม้ที่ราคา 0.74 นะครับ 0.74000 นะฮะ ก็ SL ที่ราคา 0. เท่าไหร่ 0.738 นะฮะ 73800 นะแล้วก็เทกำไรนะครับ เทกำไรอยู่ที่บริเวณราคา 0.76 นะ ตามกรอบแนวรับนะครับ ตามกรอบแนวรับนะ คู่เงิน AUD USD นะครับอันนี้ก็จะเป็น Trade Setup ของเรานะฮะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปลงให้เพื่อนๆในกลุ่มนิดนึงนะครับวางแผน วาง Trade Setup นะครับ AUD USD นะ Buy Limit นะฮะ แล้วก็คู่เงินต่อมาครับอาจจะดูเป็น NZD นะ NZD USD นะครับตอนนี้ก็ปรับตัวเหมือนจะ break out แล้วแหละนะฮะแต่ว่า มันยังไม่ pull back นะฮะก็อาจจะต้องมาดูจังหวะของการ pull back กันนิดนึงนะครับซึ่งส่วน pull back เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณแนวต้านก่อนหน้าหรือว่าเป็นแนว demand zone ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนว pull back ของเรานะครับซึ่งเราจะใช้ในการวางตำแหน่ง buy นะครับ โดยจะ buy limit ที่บริเวณแนว pullback ของกราฟ NZD USD นะฮะแล้วก็ อาจจะตั้ง SL ต่ำกว่าประมาณ300ถึง400 จุดนะครับ300ถึง400 จุดนะครับประมาณนั้น ครับ TP จะอยู่ที่บริเวณแนวต้านนะครับ โดยถ้ากราฟยังไม่ pullback ลงมาเนี่ยเราก็จะยังไม่เปิดไม้นั่นเองนะครับเน้นให้กราฟเนี่ยย่อ pullback ลงมาก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไม้นะครับตามจุด pullback ของกราฟอีกทีนึงนะครับในส่วนนี้ก็จะทำให้เราได้จังหวะการเข้าไม้ที่เป็นตามแนวโน้มหลักนะครับแล้วก็เป็นจังหวะของการยก low ปรับฐานแล้วนั่นเองนะครับทำให้เรามีการเข้าไม้ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ NZD USD เนี่ยก็จะวาง โซน buy limit เหมือนกันนะครับ NZD USD นะ buy limit ที่บริเวณแนว pullback ของกราฟราคานะฮะ ที่ 0.70794 นะครับ 0.70794 นะ โอเค stop loss นะครับ stop loss เนี่ยเราจะวาง SL ที่ 0.7 นะครับ 0.70396 นะ โอเคแล้วก็ take กำไรครับ take กำไรจะตั้งไว้ที่แนวต้านนะครับ 0.73000 นะ โอเค เข้าตามจังหวะ pullback ของกราฟราคานะครับ ทองวันนี้เทรดนะแต่ว่าทองเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะ pullback ของกราฟราคาก่อนหรือว่าจังหวะย่อตัวนะครับซึ่งโซนที่เราจะวาง buy วันนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ Fibo 50 นะครับในแนว 1,819 ถึง 1,816 US ดอลลาร์ต่อออนนะครับในส่วนของราคาทองคำนะซึ่ง ผมต้องบอกว่าถ้าหากว่ากราฟราคายังไม่ย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังไม่เข้านะครับทองคำนะ ก็อาจจะยังไม่เข้านะเพราะว่าดัชนี dollar index เองก็ปรับตัวลงมาชนแนว trend line up ด้วยนะครับก็ ถ้าจะ buy เลยตอนนี้มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงเพราะว่าดอลลาร์ยังไม่ได้ยก pullback เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเรารีบ buy ตอนนี้โอกาสที่จะโดนสวิงลากลงมาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ sell ระยะสั้น ก็โซน sell จะอยู่ที่บริเวณราคา 1,831 US ดอลลาร์ต่อออนนะครับซึ่งถ้ามันเด้งขึ้นไปเนี่ยก็จะเข้า sell short สั้นๆบริเวณนั้นนะครับ1831 1832นะครับ SL ประมาณ 1835 1836 นะครับ take กำไรแถวๆ1820 1819 นะครับในส่วนของทองคำถ้าจะ short sell นะถ้าเขายกขึ้นมานะครับก็อาจจะ short ระยะสั้น ในส่วนของคู่เงิน EUR USD นะฮะ EUR USD เนี่ย ก็ใช้คำว่าติดแนวต้านแล้วกันนะครับติดแนวต้านแล้วก็ตอนนี้ ในฝั่งของ EUR USD ใช่ไหมครับแนวโน้มเขา break out trend line ไปแล้วนะครับกราฟราคานี่ break out trend line ไปแล้วแต่ว่าอาจจะต้องรอกราฟย้อนตัวลงมาเหมือนกันแล้วก็เข้า buy ทีนึงนะครับซึ่งถ้าจะ short sell สั้นๆเนี่ยอาจจะต้อง short แถวๆ 1.19000 นะครับซึ่งก็เป็นกรอบที่เราวางแผนในการเทรดกันตรงนั้นนะ นะครับคำถามก็คือตอนนี้ควรเทรดหน้าไหนนะครับก็อาจจะวาง buy limit นะครับคล้ายๆกันกับ AUD USD แล้วก็ NZD USD นะครับซึ่งก็เป็นจังหวะของการ pullback ของกราฟราคานะครับโดยใช้จังหวะเทคกำไรนะครับที่บริเวณแนวต้านต่อไปนะฮะโดยวางไม้ที่บริเวณแนว pullback นะครับนั่นเองนะในส่วนของคู่เงิน EUR USD นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่วางแผนในการเทรดคู่เงินนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า กราฟชนแนวต้านแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็อาจจะย่อตัวลงมาสักพักนะครับ ผมก็จะวางไม้นะครับตามแนวโน้มหลัก โดยวางไม้ buy limit ที่ 1.18 นะครับ320นะฮะ SL ประมาณ 1.18300 ประมาณ 1.18000 นะครับ stop loss นะฮะ 1.18 แล้วก็เทกำไรครับที่บริเวณแนวต้านนะฮะ 1.21500 นะครับ TP นะ 1.21500 นะครับอันนี้ก็จะเป็น TP ตามกรอบนะครับในส่วนของคู่เงิน EUR USD นะครับก็เป็นการวางไม้ตามกรอบจังหวะของการ pullback ของกราฟราคานะครับแล้วก็ SL ที่ประมาณ300จุดนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ TP นะครับ EUR USD นะครับแนวกำไรจะอยู่ที่บริเวณแนวต้านนี้นะฮะ ใช้เป็น pending order นะห้ามเปิดเลยนะครับนะผมแจ้งเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับว่าห้ามเปิดไม้ที่ราคา market นะครับให้วาง pending ไว้นะครับ รอเข้าที่ราคาที่เรามอง นะครับแต่ว่าห้ามเข้าเลยนะตอนนี้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะโดนมันสวิงก็ได้นะครับนะ บางคนไม่รู้แล้วก็ไปวางไม้เลยนะก็ติดลบนะครับโดนสวิงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่จุดที่เราจะเข้านะครับนะฮะ เมื่อมันไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าเราก็จะไม่เข้านะเราจะวางไม้ไว้เฉยๆนะครับแล้วก็รอจังหวะนะครับ อารมณ์เหมือนซุ่มยิงนะอารมณ์เหมือนซุ่มยิง ในส่วนของ EUR USD แล้วก็ในส่วนของกู้เงินต่อมาครับปอนด์อังกฤษ USD นะฮะ GBP USD นะ GU นะครับ GU break out หรือยังฮะ GU เนี่ย break out trend line ไปแล้วนะครับ trend line ขาลงแล้วก็ตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ติดต้านอยู่ครับแล้วก็ ในมุมผมเนี่ยเราอาจจะต้องรอตัวกราฟเนี่ยนะครับก็ตัวลงมาหน่อยนะตอนนี้นะ ถ้าถาม GU ตอนนี้กำลังฟอร์มตัวเป็น wedge pattern นะครับนะซึ่งจะ break out ขึ้นหรือ break out ลงเนี่ยก็ ต้องรอดู นะครับก็ต้องรอดู ในส่วนของคู่เงิน GU นะแต่ว่า ผมให้น้ำหนักฝั่ง buy มากกว่าแล้วกันนะครับเพราะว่ากราฟราคายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็อยู่ ในช่วงปรับตัวนะครับตามแนวโน้มขาขึ้นเพราะนั้นเนี่ยก็จะให้น้ำหนักในฝ้าของตัวแนวโน้มหลักเป็นหลักละกันนะครับ ในส่วนของคู่เงิน GBP USD เนี่ยเราจะวางเป็น pending order นะครับ buy stop นะไม่ใช่ buy limit นะครับโดยเราจะวาง pending ที่บริเวณราคานะครับ 1.38700 นะครับ buy stop นะ ใช้เป็น buy stop เอานะครับเพราะว่ากราฟราคาเนี่ย นะครับฟอร์มเป็นรูปแบบ wedge pattern นะ โอเคนะครับอันนี้เป็น GBP USD นะ กราฟฟอร์มเป็นรูปแบบ wedge pattern นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเป็น buy stop นะฮะสูงกว่ารูปแบบ pattern นิดนึงนะครับหากกราฟราคา break out แล้วเกี่ยวไม้เราแล้วเนี่ยเราก็จะนะเปิด order buy ให้เรานะครับ buy stop ที่บริเวณราคา 1.38700 นะครับ โอเคแล้วก็จะวาง stop loss นะครับที่บริเวณราคา 1.38400 นะ TP นะครับจุดกำไรจะอยู่ที่บริเวณราคา 1.39773 โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น trade setup ของเราแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าย่อมาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่ากราฟฟอร์มเป็นรูปแบบ wedge pattern หรือว่าสามเหลี่ยมนะครับที่ อารมณ์เหมือนกำลังจะ break out นะแต่ว่าผมให้น้ำหนักทางฝั่งของแนวโน้มขาขึ้นเป็นหลักก่อนนะครับซึ่งตัวกราฟอาจจะย่อตัวลงมาก่อนก็ได้แล้วค่อยปรับตัวขึ้นนะครับเราใช้เป็นการวางไม้ pending order buy stop ไว้เฉยๆนะครับหากกราฟราคา break out ขึ้นมานะครับก็ follow ตามแนวโน้มแล้วก็ไป take กำไรที่บริเวณแนวต้านนะครับ 1.39 ถึง 1.4 บริเวณนี้นะฮะ ในส่วนของคู่เงินปอนด์นะครับวาง pending ไว้ได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Trade Setup นะครับ ในฝั่งของตัวUSD CAD USD Swiss Franc USD JPY เนี่ยพวกนี้อาจจะยังไม่วางไม้นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องรอดูในช่วงตลาดอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแนวโน้มต่างๆ พวกนี้นะสามคู่นี้นะครับสามคู่เงินหลักนะจะเป็นอย่างไร เพราะว่าวันนี้ตลาดอเมริกานะครับก็เป็นวันหยุด นะเป็นวันแรงงานนะครับของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นวันหยุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกุลเงินที่ เป็นสกุลเงินที่ใช้เทรดในช่วงเย็นอาจจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับนะ อาจจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้น้ำหนักในการเทรดในระหว่างวันเนี่ยเป็นสกุลเงิน EUR USD นะครับ GBP USD แล้วก็คู่เงินในช่วงตลาดเอเชียนะครับก็จะเป็น คู่เงินออสเตรเลีย USD แล้วก็ NZD USD มากกว่านะครับนะก็จะให้น้ำหนักในส่วนของ 4 คู่นี้ตามแนวโน้มหลัก และนะครับวาง pending buy นะครับมีใครไม่ได้อยู่ในห้อง Line Zone Trade ไหมฮะในนี้ผมส่ง ให้ใน Line Zone Trade แล้วนะครับนะเป็นสัญญาณเทรดนะครับแล้วก็แนวการวางไม้นะครับพี่รัฐอยู่ในห้องโซนเทรดไหมฮะ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ได้เข้าห้องโซนเทรดก็แจ้งแอดมินได้นะครับนะผมก็ให้โซนไปแล้วนะครับโดยให้เป็น4คู่เงินนะครับส่วนคู่เงินอื่นๆอีก3คู่ที่เป็นคู่เงินหลักเนี่ยผมก็ไม่ได้วางให้เพราะว่ามันไม่น่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับก็วางเป็น2คู่นี้นะครับวางเป็น4คู่นี้นะฮะ ส่วนพี่ทองเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าพี่ทองเนี่ยจะไปยังไงนะครับคุณ UPA วางได้อยู่ในห้องโซนเทรดไหมฮะไลน์นะครับเดี๋ยวถ้าบวกถ้าเกี่ยวไม้แล้วเดี๋ยวผมแจ้งอัปเดตนะครับแต่ว่าตอนนี้เราวาง pending ไว้ได้เลยนะครับตามกรอบราคาดังกล่าวนะครับใช้ SL ที่สั้นเทกำไรที่นะครับเน้น RR ที่คุ้มกับความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับแล้วก็ ออเดอร์เนี่ยนะครับใช้ขนาด lot size ที่เน้นนะครับเน้นในเรื่องของการ save ทุนเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม่ overtrade นะฮะ เน้นในการ save ทุนเป็นหลักเลยแล้วก็คู่เงินตอนนี้สกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของปอนด์อังกฤษนะครับ GBP แล้วก็อ่อนค่ามากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของออสเตรเลียนะครับส่วนทองคำแล้วก็ดัชนีดอลลาร์ index รวมทั้งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับมาดูกันนิดนึงนะฮะ ในช่วงเช้าหลายคนอาจจะตกใจเห็นทองมันลงมาโอ้โหหลายคนตกใจนะครับผมต้องบอกว่าทองมันไม่ได้ลงนะ <laughs> นะฮะทองมันแค่ขยับตัวนะ <laughs> นะครับทองแค่ขยับตัวนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะเห็นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเทรดทองคำเนี่ยนะครับต้อง ดูให้ดีนิดนึงนะครับดูให้ดีนิดนึงแล้วก็ตัวกราฟราคาเนี่ยนะครับ เป็นจังหวะของการย่อตัวลงมานะครับหลังจากปรับตัวชนแนวต้านแล้วก็ มีแรงซื้อออกมาค่อนข้างมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยทองคำแค่ย่อตัวลงมานิดเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแนวโน้มยังคงแนวโน้มเดิมนะฮะเพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้ถ้าใครสังเกตดูแล้วก็จำรูปแบบ pattern ของกราฟได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเห็นแล้วแหละว่าทองกำลังเกิดอะไรอยู่ณตอนนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ ผมยิงคำถามนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทองคำกำลังฟอร์มเป็นอะไรฮะ มันจะลงแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยมันฟอร์มเป็นรูปแบบแบบนี้ ทองมันจะลงแล้วใช่ไหมฮะ หรือว่ามันจะขึ้น <laughs> ให้ตอบคำถามดูหน่อยนะฮะ ฟอร์มเป็นรูปแบบอะไรครับตอนนี้ กราฟทองคำนะฮะหลายท่านน่าจะรู้จักรูปแบบนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นรูปแบบการพักตัวของกราฟราคานะฮะซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมก็รอนะครับ นะรอนะฮะแล้วก็ใช้ระยะที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ในการหาระดับราคาในการทำกำไรนะครับในส่วนของกราฟทองคำ นะครับ ซึ่งก็ถ้า break out ได้นะครับเราก็จะ follow ตามแนวโน้มขึ้นไปนะครับในส่วนของทองคำซึ่งตอนนี้เหมือนจะใกล้แล้วจะเบรกแล้วเพราะว่าราคาปิดสูงขึ้นนะครับพี่ทองตอนนี้กำลังฟอร์มเป็น bullish flag pattern นะครับนะเพราะนั้นก็ นะครับเห็นเขาปรับตัวลงจริงๆอาจจะโดนหลอกก็ได้นะครับอย่าเพิ่งรีบกด sell นะฮะ ใช่ไหมครับพี่รัตนะฮะ อย่าเพิ่งรีบกด sell นะทุกคนนะครับก็เบื้องต้นโซนที่เราจะใช้ในการวางไม้ buy เนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณราคา 1,823 ถึง 1,819 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับซึ่งมีอยู่ 2 กรณีครับก็คือกรณีแรกนะครับหาก break out รูปแบบ bullish flag pattern ขึ้นไปได้นะครับก็จะ follow buy ขึ้นไปโดยหากกราฟปิดยืนเหนือ 1,830 ได้นะครับก็จะ follow buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับหากกราฟย่อตัวลงมานะครับติด 32 มาแต่วันศุกร์ยังไม่ได้ <laughs> โอเคครับ follow buy นะครับก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับแนวโน้มทองคำสัปดาห์นี้นะครับจากปัจจัยหนุนในส่วนของอัตราการว่างงานที่แย่มากกว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าระยะ เป้าหมายในการเทรดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณราคา 1,851 US ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยทีเดียวนะครับซึ่งโซนที่เราจะใช้ในการ buy เนี่ยจะมีอยู่ 2 โซนหลักๆนะครับก็คือบริเวณ buy stop นะครับสำหรับ pending order buy stop เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณราคา 1,831 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับส่วน buy limit จะอยู่ที่บริเวณราคา 1,819 นะครับถึง 1,816 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเน้น follow buy ตามแนวโน้มขึ้นไปนะครับ โดยทองคำเนี่ยอาจจะรอดูนะครับในช่วง วันพรุ่งนี้น่าจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนเพราะว่าวันนี้อาจจะยังไม่วิ่งเท่าไหร่นะครับโดยเราจะรอดูนะครับหนึ่งเลยก็คือสัญญาณการ break out buy นะครับ break pullback แล้วก็ follow ขึ้นไปนะครับ break out pullback แล้วก็ follow ขึ้นไปนะครับ break out อาจจะ test 31 ก่อนแล้วค่อยปรับตัวขึ้นนะครับในส่วนของกราฟทองคำหรือ นะครับปรับตัวลงมา test ระดับราคา Fibo พักตัวของกราฟนะครับอยู่ที่ราคา 1,819 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก่อนที่จะ ปรับตัวขึ้นนะครับตามแนวโน้มนะครับบริเวณนี้ในส่วนของกราฟราคาทองคำซึ่งตอนนี้กราฟไม่ได้ลงอย่าง มีแนวโน้มแข็งแรงอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการ sideway down ลงมานะครับเป็นการพักตัวของกราฟราคาหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างมากนะครับในส่วนของกราฟราคาทองคำซึ่งหากเขา จะลงมา test เนี่ยนะครับส่วนตัวมองว่าน่าจะลงมา test บริเวณนี้นะครับ ผมก็จะรอก่อนนะครับจนกว่า 1 ก็คือจะ break out และ pull back ก็จะรอ buy บริเวณนี้นะครับ1827 แต่ต้อง break out ก่อนนะ break out แล้วก็ย่อตัวลงมาถึงจะ buy ตามนะครับถ้ายังไม่เบรกจะยังไม่ buy ที่ราคานี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเบรกแล้ว pull back เนี่ยจะให้น้ำหนักหน้า buy ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากกว่าแล้วก็กรณีที่2ครับก็คือลงมา test แนว Fibo 50 หรือว่า Fibo พักตัวของกราฟนะครับแล้วก็เราจะ buy ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าถามตอนนี้ก็จะยังไม่ buy นะก็จะรอก่อนนะครับ <laughs> ก็จะรอก่อน นะฮะในส่วนของกราฟนะครับนะจะยังไม่วางไม้ด้วยนะครับเพราะว่าต้องรอดูทิศทางที่ชัดเจนอีกทีหนึ่ง รอเขาเรียกว่าอะไรนะช้าๆได้พร้าเล่มงามถูกต้องไหมฮะนะจะเห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อยให้ไม้เลยจะรอชัวร์มากกว่านะครับนะ win rate เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80-90% แล้วนะครับก็ไม้น้อยนะครับให้ออเดอร์น้อยก็จริงนะฮะแต่ว่าก็จะมีโอกาสทำกำไรได้มากนั่นเองนะครับแล้วก็จะใช้การ cut loss เป็นหลักนะครับถ้ามองว่าผิดทางก็จะ cut loss 100-200 จุดเนี่ย cut loss แล้วนะครับไม่ได้ถือยาวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดัชนี Dollar Index เนี่ยนะครับ DXY นะครับเริ่มปรับตัวขึ้นมาตามที่เรามองเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับได้ฟอร์มตัวเป็นรูปแบบอะไรครับก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เราดูไปแล้วนะครับดัชนี Dollar Index นะครับฟอร์มตัวเป็นรูปแบบ bullish divergence นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มยกขึ้นมาแล้วนะครับดอลลาร์เริ่มยกนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้วิ่งมากมายเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้ถึงช่วงตลาดของเขาด้วยนะครับตอนนี้เริ่มยกแล้วอาจจะกดดันให้คู่เงินต่างๆนะครับที่เทียบดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลงในช่วงสั้นๆเช่น นะครับ AUD USD EUR USD นะครับ GBP USD แล้วก็ทองคำอาจจะนะครับ sideway down ลงมาได้อีกสักพักนะครับเพราะว่าดอลลาร์เริ่มยกณตอนนี้นะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจะยังไม่เข้า buy นะครับก็จะเป็นการวาง pending order buy ไปแทนนะครับในส่วนของการเทรดนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนในการเทรดนะ ทีนี้นะครับดัชนี Dollar Index นะครับเราดูแล้วเราก็มันก็ยังสวนทางกับทุกอย่างอยู่นะครับแล้วก็คู่เงินตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่ชัดเจนเราก็จะใช้การวาง pending เป็นหลักในฟากของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับอายุ10ปีตอนนี้โอ้โหดีดตัวขึ้นมาแล้วแต่ว่าทองลงไหมฮะพันธบัตรดีดตัวขึ้นมาแรงมากนะครับแต่ว่าทองยังไม่ลงนะ ก็ต้องมารอดูครับว่าจะลงไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้พันธบัตรดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเลยแล้วก็ในฝั่งของตัวดัชนีดอลลาร์เองก็เริ่มยกครับนะแต่ว่าทองแล้วก็คู่เงินต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ย่อเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะรอเข้าที่ราคาที่ใช่นะครับ <laughs> อย่ารีบเข้านะฮะเราจะวาง pending ไว้นะครับทั้งทองคำคู่เงินแล้วก็ นะครับคู่เงินเนี่ยผมให้ไป4คู่นะครับก็จะมีออสเตรเลีย USD นะครับNZD USD GBP USD EUR USD นะครับส่วนทองคำเนี่ยยังไม่ได้ว่าให้วางไม้ให้แค่มุมมองในการเทรดเฉยๆนะครับเบื้องต้นเราจะเทรดตามแนวโน้มหลักเพราะดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยกตัวขึ้นมาเพราะกราฟเทคนิคเนี่ยฟอร์มเป็น bullish divergence นะครับนะก็ดอลลาร์เนี่ยก็เลยยกขึ้นมานะครับส่วนแนวโน้มหลักดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงในระยะยาวเพราะว่านะครับนายเจอโรมพาวเวลเองประธานเฟดเนี่ยนะครับก็มองว่าสิ่งที่เขาจะต้องเร่งแก้ไขให้เร็วมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขการจ้างงานที่ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับแล้วก็แย่มากๆนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามกันดูว่านายเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะมีมาตรการออกมาอะไรนะครับหรือว่านโยบายอะไรที่จะออกมาแก้ไขเรื่องดังกล่าวนะครับในส่วนของอัตราเงินเฟ้อเองก็ยังสูงขึ้นอยู่นะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ส่งผลให้ภาพรวมดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงรวมทั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะถอนตังไปใช้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าอาจจะรออีกนิดนึงนะครับเราอาจจะได้ rate ถอนที่ดีขึ้นนะครับ USD GHB นะครับ USD เทียบกับไทยบาทนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับ เพราะว่ากราฟราคาเริ่มปิดสูงขึ้นแล้วนะครับ ถึงแม้กราฟ Day จะย่อตัวลงมาก็ตามนะครับ แต่เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าเบื้องต้นนะครับ USD เทียบกับไทยบาทนะครับ กราฟ Day นะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับฟอร์มเป็น double top ก็จริงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้น test แถว33 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็รออีกทีนึงหากกราฟไม่ทำ low ใหม่ซะก่อนนะครับก็หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีกำไรแล้วก็สามารถที่จะถอนได้นะครับ แต่เราจะรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ากราฟราคายังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อยู่นั่นเองนะครับ ในฝ้าของตัวคู่เงินต่างๆได้อธิบายไปแล้วนะครับ ปัจจัยข่าวอัปเดตไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะมีข่าว EURUSD คู่เงิน GBP USD นะครับหลักๆ นอกจากนั้นก็อาจจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้โฟกัสไปที่ 2 คู่เงินนี้ ก็คือ EURUSD กับ GBP USD ในวันนี้นั่นเองนะครับวันจันทร์นะในส่วนของสถานะค่าเงินอัปเดตไปแล้วนะครับก็คือสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว GBP ปอนด์อังกฤษนะครับแล้วก็แข็งค่านะแล้วก็อ่อนค่าเนี่ยจะเป็นออสเตรเลีย USD นะครับก็จะเป็นคู่เงินที่เราติดตามแล้วก็วางแผนในการเทรดสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองอัปเดตนะครับ ปัจจัยข่าวสารต่างๆ รวมทั้งนะครับการวางแผนการเข้าซื้อขายด้วยนะครับ เบื้องต้นถ้าราคายังลงมาไม่ถึงเราจะยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ ก็ให้รอไปก่อนนะครับนะ อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับ แล้วก็ให้รอนะครับออเดอร์ของเราให้ดีเลยนะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้าซื้อขายเพราะมีโอกาสติดลบมากกว่านั่นเองนะครับ กราฟยังไม่สวิงลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองอัปเดตนะครับ ปัจจัยข่าวรวมทั้งคู่เงินแล้วก็ทองคำด้วยกับเช้าวันนี้นะครับ ผมโค้ชเจคุณเจนแฟนต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันเย็นนี้ครับกับไลฟ์สดสอนเทรดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้นะครับใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลงไว้ให้นะฮะ